ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมเตเม่ Channel นะครับ มื้อนี้มาอยู่กับทีมงานแมคโครครับ โกศลเจริญทรัพย์นั่นนี่ ดำสิ่งครับพี่ดำสิ่งพี่น้อง กำลังแต่งทางอยู่พี่น้อง อยู่กับแมคโคร อี เอ็กซ์ สองร้อย แต่งทาง เบิกทางอยู่พี่น้อง เบิกการทำงาน หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปโอ้โดน ว่าหลายเดือนเติบอยู่แล้วพี่น้องบ่ได้ลงคลิปเต็ม ผมลงแต่ คลิปสั้นพี่น้อง คนขับแมคโครกันเขาแก่เด้อพี่น้องคนขับแมคโครก็ได้ แก่จัดการเองเลยพี่น้อง กล้องอาจจะบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้องต้องขอโทษขออภัยนำ กล้องบ่ชัดเจนปานใด อี เอ็กซ์ สองร้อยพี่น้อง หกแห้งทางพี่น้อง เฮ้ยต้องได้แต่งทางจักหน่อยหนึง อ่ะสิพาพี่น้องเบิ่งมุมพี่พี่น้อง มุมหน้างานพี่น้อง นี่ทางรถ อีต่ออีแตนเด้อพี่น้องทางนี้ มันบ่วิดสิบมันก็วิดรถสิบล้ออยู่พี่น้องแต่ว่า พอคาราคาซังนี่พี่น้องทางนี้ มาแล้วพี่น้อง แดดพี่น้อง งัดต่อเลยพี่น้อง เอ้ยเปลี่ยนมุมพี่น้อง เบิ่งการทำงาน เช้าๆพี่น้อง ตอนนี้ประมาณสองโมงกว่า เออพี่น้อง แต่งทางลงบ่อพี่น้องเอ้ย ไปสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ไปแต่งทางให้เขากัน สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ขอ ฝากนะจักหน่อย กดไลค์กดแชร์กด subscribe นำนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องจะเป็นยังไงหรอกช่วงนี้บ่ได้เข้ากล้องดู บ่ได้เข้ากล้องเลยล่ะช่วงนี้ ได้บอกติดๆขัดแนงหน่อยไปละพี่น้อง